Of the Town เนี่ยน้องไบรท์ ก็เป็นอันว่าทุกอย่างชัดเจนจากเจ้าตัวเองเมื่อตอนประมาณสักเกือบสี่ทุ่มที่ผ่านมาซึ่งเจนนี่เทียนโพสุวรรณ เธอกลับมาใช้นามสกุลเดิมของเธอแล้วนะครับ โพสต์ข้อความในอินสตาแกรม ข้อความว่า ก่อนอื่นเจนนี่ต้องขออนุญาตก่อนอื่นเจนนี่ต้องขอขอบคุณทุกความรักความห่วงใยที่ทุกๆคนได้มอบให้เจนนี่ในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้
ซึ่งเจนนี่ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเพราะหวังว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาให้ผ่านไปได้แต่ในที่สุดเจนนี่ได้ตัดสินใจแล้วนั่นคือการเริ่มชีวิตใหม่เจนนี่ต้องขอโทษที่อาจจะทำให้ใครหลายคนที่รักและเป็นห่วงเจนนี่ต้องผิดหวังขอโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ต้องเดือดร้อนและได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ทุกๆคนขอโทษพี่ๆสื่อมวลชนที่ไม่พร้อมและไม่เข้มแข็งพอสำหรับการพูดคุยและขอขอบคุณทุกๆคนที่หยิบยื่นกำลังใจและความหวังดีมาให้เจนนี่มันมีค่าสำหรับเจนนี่มากๆจริงๆค่ะขอบคุณจากใจจริงๆ
ขณะที่ก่อนหน้านั้นนะครับในช่วงเย็นนะครับ ประมาณสักห้าโมงเย็น ทวิตเตอร์ของท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ภาพเจนนี่ในชุดเสื้อสีขาวขณะกำลังถือใบสำคัญการหย่า แล้วก็รวมถึงภาพหนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนเปลี่ยนนามสกุล ในใบเปลี่ยนนามสกุล ซึ่งระบุชื่อว่านางเจนนี่อัศวเหมได้เปลี่ยนชื่อสกุลเป็นเทียนสุวรรณ กรณีการสิ้นสุดการสมรสลงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี ห้าเจ็ด ที่ว่าการอำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการ โดยภาพก่อนหน้าก็คือเจนนี่กำลังถือหนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนหย่าเนี่ยนะครับอย่างที่เป็นข่าวเมื่อวานนี้คึกโครมกันจริงๆคุณประมาณเลืองวัฒนวณิชนะครับทนายความส่วนตัวของเจนนี่บอกกับบัดดี้ชนนะครับว่าเจนนี่กับคุณชนสวัสดิ์เดินทางไปยังที่ว่าการอำเภอเมืองสมุทรปราการ เพื่อจดทะเบียนหย่าในเวลา สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็น โดยเจนนี่ไม่ได้เรียกร้องทรัพย์สินหรือค่าเลี้ยงดูใดๆ เพียงแต่ขอรถปอร์เช่รุ่นบ็อกสเตอร์ของตนเองคืน หลังจากฝ่ายชายเอาไปขายเพื่อจะออกปอร์เช่รุ่น เก้าเก้าหนึ่ง เทอร์โบตัวใหม่ให้ โดยทั้งคู่จากกันด้วยดี ไม่ได้ทะเลาะกันแต่อย่างใด คุณประมาณระบุนะครับก่อนหน้าคุณเจนสุดาปานโตซึ่งเป็นเพื่อนร่วมแก๊งนางฟ้าระบุว่าเจนนี่เดินทางไปต่างประเทศนั้น คุณประมาณระบุว่าขณะนี้เจนนี่ยังไม่ได้ไปต่างประเทศ โดยเจนนี่มาปรึกษาหารือเรื่องการหย่าเป็นระยะเวลาพอสมควร ตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะเป็นข่าว โดยไม่ได้พูดถึงเรื่องการทำร้ายร่างกายแต่อย่างใด เจนนี่บอกแต่เพียงว่าอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็หมายถึงเมื่อวันจันทร์เนี่ยนะครับ ได้พูดคุยรายละเอียดกันไปที่เรียบร้อย จึงนัดหมายมาหย่ากันวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมก็คือวันอังคารเมื่อวานนี้ คุณประมาณบอกว่าอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าระหว่างมาจดทะเบียนหย่านั้นคุณเจนนี่กับคุณชนสวัสดิ์ไม่ได้พูดคุยถึงข่าวที่เกิดขึ้นรวมถึงลักษณะก็คือเป็นต่างคนต่างเดิน
ไม่ได้มองหน้ากันนะคะ
ก่อนจะแยกย้ายกันกลับเมื่อจดทะเบียนหย่าเสร็จสิ้น เจนนี่ให้คนใกล้ชิดถ่ายภาพใบสำคัญการหย่าอย่างที่ปรากฏในโลกออนไลน์นี่แหละ ก็เป็นนั้นว่า อย่าขาดจากกันซึ่งก็ต้อง บอกว่าน่าเสียดายเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
โดยที่ชีวิตคู่ของทั้งคู่ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะซึ่งอยู่ในความสนใจของผู้คน คุณชนสวัสดิ์ก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่น ขณะที่เจนนี่ก็เป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของประเทศไทยโดยเฉพาะนางเอกละคร อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเมื่อปีที่แล้วประมาณกรกฎาคมเนี่ย ตอนนั้นก็เริ่มมีข่าวระแคะระคายในแวดวงสังคมว่าทั้งคู่เริ่มคบหาดูใจกัน เมื่อปีที่แล้วตอนที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับ แล้วเหตุการณ์ก็มาถึงจุดสำคัญเมื่อวันที่แปดสิงหาคม คุณชนสวัสดิ์ก็เปิดบ้านอัศวเหม แถลงข่าว โดยระบุว่าได้จดทะเบียนแต่งงานกับคุณเจนนี่ เป็นที่เรียบร้อยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งขณะนั้นก็เป็นที่สนใจของผู้คนในสังคมเพราะทั้งคู่ก็ได้รับความสนใจจากคนในสังคมเนี่ยนะครับ อ่ะผมก็จะไม่พูดถึงคำพูดที่ทั้งคู่พูดกันในวันนั้นเพราะเหตุการณ์มันก็ผ่านไปแล้ว เมื่อทั้งคู่แยกจากกันด้วยดีก็เป็นนั้นว่าจากนี้เป็นต้นไปทั้งคู่ก็เริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยนะครับ แต่รวมระยะเวลาที่ จดทะเบียนสมรสใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันเนี่ยสามร้อยห้าสิบห้าวัน สามร้อยห้าสิบห้าวันที่เป็นสามีภรรยากันก็หย่อนหนึ่งปีไปสิบวันเท่านั้นเอง ขณะที่ก่อนจะถึงวันเวลาที่ไปจดทะเบียน หย่ากันเนี่ยนะครับ